อยากกินหมูกระทะ
อืมจ้ะ
ไม่แพ้กินเนี่ย
อืม
กินหมู
ใคร
เอาพี่มาลง
ไม่เอา
กินหมูกระทะ
มา เจ็ดกู
มาเด้อพี่น้องมา
คุณน้องป่องปลายสุขุสุคน
เอินพี่น้องนะ
กูเอาเบิร์ดกูยังเห็นกูเอาเบิร์ด
พี่น้องป้องไป
ตั้งแต่เอาลงหมักหลาคำแพง
มากิน
กูยานโรงพยาบาลมันมีเตียง
เอาเบิร์ดเลย
มากินเราเนี่ย
อืม
มันจะลงแล้วนะ
เอินพี่น้องนะพี่
ห่วย
อืม
ลืมเลย
กินหมูดาดา
กิน กระทะ
คือบ่ตื่น
ไม่ได้บอก
น้องทีม
กระทะ
อืม
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายถ่ายอย่างเลย
มาจ้านะจ๊ะ
น้องทีมซ่าแนว
อืม
น้องแท็ก
อืมก็กินได้ปะ
ซ่าแนว
บูแมน
หยัง
พยายามมีคนผู้เดียวไอ้น่ะ
น้องน้องฉันเอาตี
เออ น้องอัมซ่าแนว
โอ้ย
ใครอีกใครอีกครับ
ไม่เอาไม่เอา
เอาลงเอาลง
ไอ้เบอร์น้ำ
เอาลง YouTube
ไอเบิร์ดสุกี้
บุย
ไอ้เบิร์ดชาแน
นี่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 
ล
ไอทีมปะ
อือหือ
ไอ้เบิร์ดชาแนล
มีหนาอีกบ่ยังวันนี้น่ะมันเฮ็ดนะพี่น้องเฮ็ดอ่า
เมื่อกรอบ
นี่นาว่าแบบนี้นะ
อืม
พี่น้องเฮ็ดถึงปะ
ถ้าเฮ็ดคลิปลงขึ้นน้องอุ้มอิมขึ้นแต่หน่อยมาดังไงวะ
น้องทีม
หาเงินให้แม่รายได้ดีเนาะ
น้องทีมกินจุ
ชั่วนี่
น้องทีมหยังครับ
มันไม่คือ
น้องแท็กซ่าแนว
เว้ย
น้องเบิร์ด
อย่าเด้อ
ซ่าแนว
เบาเบา
น้องหยังเนี่ยครับ
โอ้ยที่มันถ่ายมัน
เอาเว้ยอำน้ำ
เบอร์ชาแนล
บ่
น้องหยังนะ
มันจังครบ
อืม
เดี๋ยวกู
น้อง
อย่า
จะจะถือทุกคน
น้องหยังทีม น้องหยังครับ เบิ้งทีมจะขีบหมูกระทะ
น้องหมี
ขีบเป็นมะ
ดัก
โนแมน
น่ารักอะ
ว่านานารักอย่างจริงเนาะ
อืม
อืมบักเบิ้งอยู่เป็นเลย
ลูกพี่ยังไง
ได้แล้ว
เฮ้ย
มึงอยู่เป็น
อยากกิน
พี่ว่านา
มึงอยู่เป็น
เอาแก้วมาอาปากอา
แต่บ่มี
คนเก่ง
ปากสิเทน้ำให้
ไอ้แดก
คนอยู่เป็นว่ะ
อาอาปากกัน
ลาประจังหรอก
บังอาปากอาปากคือซื้อ
อืมเอ้ยแก้วเอ้ย
เออมันแห้งเร็วฮะ
จะไปกินมัน
กูเอาเบิร์ดมันก็ได้บ้างเนี่ย
พอ
โอ้ยมันดูอยู่เออจ้ะ
นี่เด็กไข่หลังนี่อ่ะ
มาไว้นี่
เดินเดินเดิน
สุกแล้วเดี๋ยวอือ
มันอยู่
เดิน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 
เบื่อ เสียงกูนะ
ทีมคีบเอาที่ละสุกแล้วนี่สุกแล้วบริพัก
อืมให้เยี่ยมนะ
อืมอืมเอาเลยครับ
อืม
ทีมซ่าเนี่ยเอาเลยครับ
อืมกูเจอเดี๋ยวหามอยากนะ
เอาได้ปะ
แต่
นี่เดนในทีมท่านเนี่ยเอาที่ละพัก
อุ้ยเบิดละ เบิ่งมา
อืม
มันดิ้นมันดิ้น
ยังมันดิ
นี่เจอแล้ว
อื้อหือ
เอียนหาคนอื่น
คือมึง นี่เอียนเลี้ยวถอยเลยนี่ไปไหนทีอ่ะ
เอียนมันแต่ไต่ตาดำยังแต่กูเป็นภูมิแพ้ไงกูเลยเป็นสีดำ
อุ้ย
มันกำลัง
เดิน
เออ
กูเป็นภูมิแพ้ยังไง
อืม
เอ้ยน้องร่างตามกันไป
อืมเออนอน
อันนี้พาคิ
เอาไปไป
เอออ้ำนอนดึก
ริว
อืม
อันนี้พาคิริว
มึงก็เดือกูออกมามึงก็เห็นยังเห็นยังเดือ
ตีสอง
ฮะ
บ้า
อืม
ตีสอง
เดี๋ยวมาเอาอยู่
ตีห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบ
บู เป็นอ่ะ
แล้วที่หาบอก
ตอนหาทุ่มแล้วนอนหาทุ่ม
หาทุ่มบน
อืมตอนกูยังมาหน้ากูกูเห็นว่าอ่อนอยู่เดี๋ยวเราปิด
อืม
หาทุ่ม
ไฟไว้ซื้อ
เอาครูเปิดได้ไปตลอดเด้
ไปนอนหา
อย่า
ลืม
ทุ่ม
เมื่อแพ้เบิร์นเนื้อแบบดอด
เอ
กู
แม่มูพ่อมู
อ
อืม
แต่ตอนเที่ยงคืนคือบ่เห็น
พอเที่ยงมานี้
กูไปเขาเฟซเนาะ
เอ้า
ดูยูทูบ
ไปเขาเถอะมันอยากเห็น
อ๋อโอเคก็บอกเถอะ
ขึ้น
บอกหาให้เสียงกูได้ยังไง
ขึ้น
เลี้ยงไปก็ไม่ได้ประโยชน์
ได้
ประโยชน์แบบไหนอะ
โอ้ยอยู่กับเบียดเทียงก็ชื่อ
เอา
อือฮึ
เจ็บสิบ่แสบแสบกิน
แท็กเทน้ำลงเลยนะน้ำบก
มันก็เหมือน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 แซลมอนเลยกูก็กินสุก
อืม ครับ
เออโอ้โห
อืมมาขังหนึ่งขังบ่มี
ลูกเลยเบิ่ง
ยัง
ไอ้ไอ้นึงมา
เออน้องทีมแซ่แนวกินน่ะอร่อยบ่
ที่เราคุยมันกินอยู่
อืม
ทีมกินระเบิดทีม
บ่ได้กินเอื้อมบ่ได้กินอีดีว่าหันน้ำบักหลายมันหายไปเบิด
แม่นบอก
ให้ไปในอย่างที่ตา
เออน้องหันยังบักหลายยังมึงแก
เฮ้ย
ไอ้ยี่ห้อสวยสวยเลย
เฮ้ย
ทุกอย่างนี่โอ้
น้ำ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 
ตับ
น้ำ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 
น้ำขนมไม่ได้กินบ่สวาน
เออเออน้ำอันนู้นหวาน
มันหนากูเศร้าลูกพี่กูเศร้ากินเหลือกัน
ไม่ดักดิน เยี่ยมอยาก
จ้า
อิ่มแล้วลูกพี่กู
นี่คือดักดิน
เว้ย
โอ้ย โอ้ย
เออ
อย่าบีบ
ดักดิน
ลูกน้องลูกน้องตามผู้หนาตามลูกพี่
พี่ลูกน้อง
วุ้ยพ่อแล้วพ่อแล้วมันหล่นมันหล่น
บ่ล้น
ไหลเต็มเลยพวน
พอแล้วแฮะ
โอ้ย
ทางคุณมันบ่ครบที่
ก็สร้าง
กินยังไงกูแอนให้เลย
นี่หน่อยเด้
ดักดินเลย
ประโยชน์